การตายครั้งนี้มีสาเหตุมาจากอะไรคะ
ขอโทษนะคะอาจารย์ไม่มีความเห็นค่ะ
แล้วจะส่งผลต่อชื่อเสียงสถาบันไหมคะ
ขอไม่ตอบค่ะ
หนึ่ง หนึ่ง ฟื้นมามาสิหนึ่ง อย่าทิ้งวินไปหนึ่ง ฟื้นมาคุยกับวินสิ ได้โปรดหนึ่งฟื้นขึ้นมา หนึ่ง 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 หนึ่งฟื้นมาสิหนึ่ง หนึ่ง
แค่เพราะรักก็ยอมก็ทนได้เพื่อเธอ เธอคนเดียวเท่านั้น ช้ำเท่าไร เจ็บช้ำเท่าไร ปวดร้าวเพียงใดทนได้ทั้งนั้น หากสุดท้ายแม้ยังปวดร้าวทุกคืนวัน ก็ไม่ยอม เปลี่ยน ใจ
นางเอกมาแล้ว
เฮ้ยกอนไอ้วินเป็นไงมั่งวะ
ไอ้วินน่ะเหรอ เห็นมันบอกว่ากำลังจะไปหาหลักฐานที่อาจารย์หมออ่ะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นไงเหมือนกันวะ แต่จะว่าไปนะเว้ย หนึ่งไม่น่ามาตายเลยวะ แล้วอย่างน้ำหนึ่งอ่ะ จะมีศัตรูที่ไหนวะ
ก็ไม่แน่หรอกตึกแพทย์ของเราอาจจะมีคนมาชอบมันอยู่เหมือนกันนะ
แกมองฉันอย่างเงี้ยหมายความว่าไงวะ แกคิดว่าฉันเป็นคนทำงั้นเหรอ
ฉันก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าแกเป็นคนทำร้อนตัวไปทำไมล่ะ อ๋อลืมไปแกก็ชอบวินอยู่เหมือนกัน แกอาจจะฆ่าน้ำหนึ่งเพื่อวินเป็นของตัวเองก็ได้ใครจะไปรู้
เฮ้ยอะไรวะพวกแก เรื่องเนี้ยปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของตำรวจดีกว่า เออกอนชีทที่ฉันจะขอยืมมาอยู่ไหนวะ
ฮะ อ๋ออยู่ข้างบน เดี๋ยวฉันไปเอาให้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอง
อยู่บนห้องเขานะเว้ย
เออเออ
กินน้ำหน่อยนะ ไม่ต้องเครียด ร้อน
<laughs>
นี่ก่อนแกจะทำอะไรอ่ะ
ฉันเปล่านะไม่ทำอะไรเฮ้ยออกมานะ
เอามานี่นะ นี่มันหลักฐานนี่แกคิดจะทำลายหลักฐานเหรอ
เปล่าฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำ
ตอนแรกนะฉันก็ไม่แน่ใจหลังจากที่เห็นรูปแกแล้ว และการกระทำแกวันนี้มันทำให้ฉันแน่ใจยิ่งขึ้นว่าแกเป็นคนทำ
นี่แกแอบไปดูรูปฉันเหรอ
ใช่
แกก็อยากให้ฉันเป็นฆาตกรอยู่แล้วนี่ ได้ ถ้าแกคิดว่าฉันเป็นฆาตกร ฉันจะยอมรับไหม
ก่อนแกจะทำอะไรอ่ะ
ฉันก็จะมาฆ่าแกไงล่ะ
แกจะทำอย่างนี้ไปทำไม
ทำไมอะเหรอ แกก็น่าจะรู้ดีว่าทำไม เพราะแกแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากฉันไงแกสมควรตายนะหนึ่งแกต้องตายแกต้องตาย แกหนึ่งนั่นหนึ่ง แก ตายแล้ว วันนี้วันนี้ ฉันบอกแล้วไง ว่าแกหนีไปไหนไม่รอดหรอก ยังไงวันเนี้ยแกก็ต้องตาย เตรียมตัวตายได้แล้วน้องๆ แกตายสมควรแล้ว และฆาตกรอย่างฉันเนี่ย คงไม่ปล่อยให้แกเนี่ย เอาเรื่องนี้ไปบอกตำรวจหรอกเพราะฉะนั้น แก
แกแกจะทำอะไรฉันอะ
ฉันจะฆ่าแกไง วันนี้แหละ ฉันจะให้แกรู้ว่า คนที่มันกำลังจะตายอ่ะมันรู้สึกยังไง
หยุดนะ
เฮ้ย
ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะทำอย่างเงี้ยแกฆ่าน้ำหนึ่งคนเดียวยังไม่พออีกเหรอ แกถึงจะมาฆ่าใบเตยอีกคน
ใช่ ฉันจะมาฆ่ามันเพราะอะไรรู้ไหม เพราะฉันจะให้มันรู้สึกถึงว่า คนที่กำลังจะตายอ่ะมันรู้สึกยังไง
แล้ว ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะทำอย่างเงี้ย แกกะจะฆ่าทุกคนที่ชอบวินเลยหรือไงฮะทำไม ทำไม
ไม่ใช่กรหรอกมุก
แกพูดอย่างเงี้ยหมายความว่าไงอ่ะ ก็เห็นอยู่ชัดๆว่าเป็นกร ถ้าไม่ใช่กรแล้วจะเป็นใคร
ก็เป็นคนที่แกกำลังปกป้องอยู่ไง
ไม่จริงอ่ะ
ไม่ใช่มุกใบเตยเป็นคนเดียวที่ไม่มีหลักฐานที่อยู่แน่ชัดในวันที่เกิดเหตุ
แล้ววันนั้นน่ะ ที่กรมาทีหลังอ่ะใครมีหลักฐานแน่ชัดบ้างล่ะว่ากรอยู่ที่ไหน
แล้วแกรู้ได้ไง วันนั้นแกไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยซ้ำ
ได้ ถ้าแกอยากรู้นะว่าวันนั้นกรอยู่ที่ไหน ฉันจะบอกให้ก็ได้ วันนั้นน่ะกรอยู่กับฉัน
เออ คือว่าเราก็จะเรียนจบกันแล้วนะเว้ย ฉันก็มีบางอย่างจะบอกแกว่ะ
มีอะไรเหรอเข้าไปคุยกันก่อนดิ ขอโทษนะกร เราคิดกับแกแค่เพื่อนว่ะ
ฉันรู้ ว่าระหว่างเรามันเป็นได้แค่นั้น ดูแลน้ำหนึ่งให้ดีๆนะ
แค่หลักฐานแค่เนี้ยแกคิดเหรอว่าแกจะเอาผิดฉันได้อะ
ถ้าเป็นหลักฐานที่อาจารย์ค้นพบที่บ้านของคุณล่ะ คุณจะว่ายังไง
หลักฐานอะไรอ่ะ
อาจารย์บอกว่าคุณคงจะจำแหวนวงนี้ได้ แหวนวงนี้เป็นแหวนวงที่น้ำหนึ่งกุมเอาไว้ตอนที่เธอเสียชีวิต
ฉันตายซะเถอะ
และนี่เป็นหลักฐานที่อาจารย์ค้นพบในบ้านของคุณ หวังว่าหลักฐานแค่นี้คงจะเอาผิดคุณได้นะ
แล้วหลักฐานที่อยู่บนโต๊ะล่ะจะว่ายังไง
คงไม่มีใครอ่ะเอาหลักฐานจริงๆวางบนโต๊ะนั่นหรอก
นี่พวกแกรวมหัวหลอกฉันเหรอ
ใช่ ฉันจำเป็นต้องทำ มอบตัวเถอะใบเตย
ได้ฉันจะมอบตัว แต่แกอย่าคิดนะว่าคนอย่างฉันจะยอมติดคุกอะ เชิญค่ะ
ต้องขอโทษแกด้วยนะที่โกหก ต้องขอบคุณอาจารย์หมอด้วยนะครับที่มาช่วยไขคดีของเรา
ไม่เป็นไรค่ะ เป็นหน้าที่ของอาจารย์อยู่แล้ว
เตย เตย
ช่วงเวลาที่ฉันทำมันหล่นหาย คือช่วงเวลาที่แสนจะมีความหมาย ช่วงเวลาเหล่านั้น ฉันเป็นคนที่มองข้ามไป คิดทบทวนกี่ครั้งก็ยังเสียดาย ที่ฉันมาต้องรบกวนเธอวันนี้ เพราะเธอคือความหวังที่พึ่งสุดท้าย ทุกอย่างอาจไม่สาย ถ้าหากเธอ
Happy Birthday นะวิน
จะพอเห็นใจ
หนึ่งขอให้วินมีความสุขมาก
ฉันต้องการขอเธอแค่เพียง
ๆ หวังว่าวินคงชอบนาฬิกาเรือนนี้นะ ที่วินเคยบอกว่า เมื่อเรียนจบ วินจะขอหนึ่งแต่งงาน หนึ่งตกลงนะ หนึ่งจะแต่งงานกับวิน
ให้โอกาสฉันสักครั้งช่วยย้อนเวลาย้อนวันกลับมาให้ฉันได้ไหม ฉันจะไม่มีวันให้มันลงเอยอย่างนั้น ให้โอกาสคนคนนี้ได้ย้อนเวลาได้คืนกลับไปทำสิ่งสำคัญ เรื่องที่ค้างคาใจ ที่ฉันพลาดผิดวันนั้น ขอโอกาสให้ฉัน แก้ตัวใหม่อีกครั้ง ฉันรู้ว่าสายไปแต่รับความจริงไม่ได้ ที่ผ่านมานั้นมันเกินกว่าฉันจะยอมเข้าใจ ทุกอย่างอาจไม่สาย ถ้าหากเธอจะพอเห็นใจ ฉันต้องการขอเธอแค่เพียงเรื่องเดียว ให้โอกาสฉันสักครั้งช่วยย้อนเวลาย้อนวันกลับมาให้ฉันได้ไหม ฉันจะไม่มีวันให้มันลงเอยอย่างนั้น ให้โอกาสคนคนนี้ได้ย้อนเวลาได้คืนกลับไปทำสิ่งสำคัญ เรื่องที่ค้างคาใจ ที่ฉันพลาดผิดวัน นะ ขอโอกาสให้ฉัน ช่วยย้อนเวลาอีกครั้ง
หนึ่ง ตอนนี้วินก็เรียนจบแล้วนะ วินมาทำตามคำสัญญาที่เราให้กันไว้ แต่งงานกับวินนะ